วันนี้ตามคุณแม่เข้าครัวไปทำฟักทองเชื่อมกันครับ เริ่มต้นด้วยการหั่นฟักทองให้เป็นชิ้นตามที่ต้องการลงไปแช่ในน้ำปูนใสประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นนะครับตั้งหม้อใส่น้ำสะอาด เปิดแก๊สรอจนน้ำเดือด
แล้วพูดทำไมไหม
จากนั้นนะครับใส่น้ำตาลทรายประมาณ สอง ถ้วยตวง และตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวสักเล็กน้อย น้ำตาลมะพร้าวจะช่วยให้รสหวานมีความกลมกล่อมขึ้นนะครับ
นี่มันคน
ใส่ใบเตยด้วยนะครับผม จากนั้นคนให้เข้ากันนะครับ รอจนน้ำเชื่อมเริ่มเดือด ก็เริ่มใส่ฟักทองที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกลงไปในหม้อนะครับพยายามเรียงชิ้นฟักทองนะครับ ให้ท่วมพอดีกับน้ำเชื่อมที่เราได้ตั้งเตรียมเอาไว้ เพื่อนๆก็ใช้ทัพพีนะครับ กดให้เข้าเข้ากันกับน้ำเชื่อม และพอดีกันในหม้อ พอเริ่มเดือดแล้วนะครับ
อีกนิดนึง
ก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มได้นะครับผมเพื่อเป็นการเช็คว่าฟักทองสุกแล้วหรือยัง เราก็จะได้แล้วนะครับ ฟักทองเชื่อมตามที่ต้องการ ดูจบแล้วอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของคนพิการด้วยนะครับ